วันนี้ผมจะพาทุกๆคนไปชิมร้านที่ไม่ธรรมดา นั่นก็คือร้านเจ๊หน่อง เจ๊หน่องอะไรแซ่บเวอร์
นี้ผ้าขูทะเล
ผ้าปูทะเล
ผ้าครูทะเล
อะไรนะ
ผ้าครูทะเล
ผ้าครู
พร่าขู่ทะเล
ผ้าครูทะเล
ใช่
ครูทะเลคืออะไร
คือมันเป็นใบขู่เป็นเมนูที่ยังไม่ได้ออกในเมนูของร้านนะคะ
อ๋อเหรอครับ
อันนี้ค่ะ
นี่ผมเป็นคนกินคนแรกเลยโอ้โห
ใช่
เปิดมาด้วยแสงยามเย็น ดูจากการเดินมาที่ร้านก็ไม่ธรรมดานะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆคนไปชิมร้านที่ไม่ธรรมดา นั่นก็คือร้านเจ๊หน่อง เจ๊หน่องอะไรแซ่บเวอร์ อยู่ที่ตลาดบ้านเก่าริมน้ำประแส ก็คือตรงนี้ลานจอดรถรถเข้าไม่ได้ เราก็เลยต้องเดินไปแต่จริงๆจากที่ศึกษาหาข้อมูลมาเขามีรถรับ แต่ตอนนี้รถน่าจะไม่ว่าง เราก็เดินเข้าไป 50 เมตรเองเขาจะมีรถใช่เขามีรถมารับ ความพิเศษของร้านเจ๊หน่องก็คือ เป็นเมนูที่ไม่รู้จักเลยครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ไปร้านเจ๊หน่องมาเหรอครับ
เปล่าค่ะ
เอาเหรอ
ไปกินอร่อยอยู่
อ๋ออร่อยไหมอร่อยไหมถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ถ่ายอยู่บนรถเนี่ยไม่ต้องลำบากมือ นี่เลยนี่
เอาโทรศัพท์มาผมถ่ายให้ครับ ได้ครับผม1 2 3
เห็นไหมเห็นไหมอ่านแบบนี้แบบนี้แบบนี้อีกทีแบบนี้อีกที
1 2 3 1 2 3เรียบร้อยครับผม
นี่ก็คือเจ๊หน่องเนี่ยเขาก็จะมีรถรับส่งแบบนี้ ซึ่งเราก็สามารถขึ้นได้เลย ไปด้วยครับพี่ โอ้โห นี่คนอินเสิร์ตลงทุนเดิน โอ้โห ไปได้เลยครับพี่ เขาเลือกที่จะเดินของเขาเองออกการอินเสิร์ตแป๊บนึงแล้ววิ่งขึ้นนี่เหรออ๋อโอเคโอเคโอเค ไปได้เลยครับพี่ ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของเจ๊หน่องแซ่บเวอร์ก็เลยต้องแวะมา คารวะเจ๊หน่องก่อน ข้าวผัดประแสหมึกกระตอยผัดดำต้องมีละหนึ่งต้มยำเคยสด ไปข้างในดีกว่า สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือเจ๊หน่องหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับเจ๊หน่องครับทำไมถึงแซ่บเวอร์
ต้องลอง
ต้องลองนะครับ ให้คำนิยามว่าแซ่บเวอร์เลย
มันต้องเป็นยังไงจี๊ด
จี๊ดใช่ไหมพี่
ต้องจี๊ด
และได้ข่าวว่าเป็นเมนูแบบเฉพาะของที่นี่
เป็นของที่ร้านค่ะ
เหรอ
จ๊อกเคยเนี่ยเป็นของที่ร้านเลยที่ร้านเป็นคนคิดสูตรแล้วก็ข้าวผัดประแส
ข้าวผัดประแสมันคืออะไรครับ
ก็คือเราเอาประแสเนี่ยจะขายเรื่องกะปิ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราอยากให้คนรู้ว่ากะปิอ่ะมันทำมาจากอะไรเราก็เลยเอาตัวเนี้ยมาใส่
ครับ ก็เลยได้เป็นข้าวผัดประแส
ใช่แล้วในนั้นมันก็จะมีของดีประแสหมึกกุ้งปลา
ของดีประแสหมดเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องสั่งแล้วครับพอเราสั่งไปเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ผมรบกวนให้พี่หน่องจัดให้ผมเลยได้ไหมครับ
ได้เลย
วันนี้ผมมากัน 4 คน
ได้ค่ะ เอาแบบไหน
แบบจุใจแซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์ด้วย
ทุกเมนูผมขอไม่เลือก ผมให้พี่หน่องเลือกให้ แล้วผมจะรอกินอย่างเดียว ขอบคุณมากครับพี่หน่องครับ สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับ อันนี้คือเมนูแนะนำนะครับข้าวผัดประแสที่พี่หน่องบอกเมื่อกี้ กุ้งซีดแซบเวอร์ กุ้งซีดแซบเวอร์คืออะไรอะยำผักกระฉับกุ้งสดไม่น่าใช่กุ้งซีดแซบเวอร์ไม่รู้ว่าพี่เขาจะจัดให้เราหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าชื่อน่าสนใจถ้าไม่มีผมจะสั่งกุ้งซีดแซบเวอร์หมึกกระตอยผัดดำอันนี้ standard อยู่แล้วแกงคั่วหอยมะระแกงส้มผักกระชับผักกระชับเนี่ยอยากกินเพราะเหมือนมันจะมีที่นี่ที่เดียว
ใช่ครับ
ส้มตำกระชับทอดโอ้โหอยากกินหมดเลยแกงคั่วหอยมะระก็น่าสนใจเมนูเด็ดเราอยู่แล้วเอาเป็นว่ามีหลากหลายเมนูครับเพื่อนๆที่นี่เดี๋ยวมารอดูว่าผมจะได้อะไรบ้างแล้วผมจะสั่งอะไรเพิ่มบ้างเชิญชมเมนูไปก่อนครับเพื่อนๆรออาหารชมเมนู
วันไหนคราวนี้เลย I'm sorry โทษที่ไว้ก่อนเบาหมอลำคือจากนี้ครูสอนครูสอนให้ครูสอนครูสอน
อันนี้คือไม่มีทางเดาได้เลยว่าอันนี้คือเมนูอะไรและผมก็ไม่รู้จริงๆด้วยพี่หน่องเขาจัดมาให้ก็เป็นกุ้งตัวเล็กๆต้มยำหรือเปล่า
ที่นี่เขาบอกเคยอะพี่
เหรออ๋อ
กุ้งตัวนี้อาจจะเป็นเคยที่เป็นวัตถุดิบหลัก
เคยเป็นกุ้งไหม
ไข่กุ้งตัวเล็ก
เคยเป็นกุ้งไหม
<laughs> ไม่ทัน
ลองดูนะครับเมนูนี้ ผมว่า ถ้าพี่หน่องก็บอกแซ่บเวอร์มันก็ต้องถึงใจอยู่แล้วจัดก่อนเลย นี่อันนี้เขาเรียกเมนูอะไรนะครับ
ต้มยำเคยจ้ะ
ต้มยำเคยอ๋อเคยเป็นกุ้งไหม มุกนี้เขาเล่นกันมุกนี้เขาเล่นกันที่ภาคใต้ตอนอยู่ภาคใต้
อ๋อ
เคยเป็นกุ้งไหมแล้วก็ไม่เคยเป็นไม่เคยเป็นนี่หว่า เคยเนี่ยคือกุ้ง
ครับ
กุ้งตัวเล็กเขาเรียกเคย ก็เลยเอาไปทำกะปิกะปิก็เรียกเคย
ครับ
เฮ้ยอร่อยอร่อยเลยแซ่บเวอร์ เคยกินกุ้งฝอยไหมกุ้งฝอยที่เขาเอาไปลวกและโรยส้มตำอ่ะมันจะหอมๆกุ้งตัวเล็กมันจะมีความหอมแล้วก็ยังไม่เคยเจอที่กุ้งตัวเล็กที่มีความหอมของกุ้งมาปะทะกับต้มยำอันนี้ครั้งแรกในชีวิต แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์เมนูแรกก็โดนเลยวันนี้เปิดใจเลยครับเพราะว่าแต่ละเมนูกินครั้งแรกในชีวิตครับต่อไป อันนี้แกงคั่วแน่เลย
มีผ้าขูทะเล
ผ้าปูทะเล
ผ้าขลู่ทะเล
อะไรนะ
ผ้าขลู่ทะเล
ผ้าครู
พ
ขลู่
ร่าขู่ทะเล
ผ้าครูทะเลครูทะเลคืออะไรพี่
ใช่ คือมันเป็นใบขลู่
อ๋อ
มันเป็นพืชชนิดหนึ่งอะค่ะที่ว่าในชุมชนอะเอามาทำน้ำใบชา
ครับ ครับ
แต่อันนี้คือถ้าเป็นในร้านเจ๊หน่องจะเป็นยำ ซึ่งในนี้จะมีใบขลู่ด้วยจ้ะ
อ๋อ ซึ่งใบขูนั่นคือใบไหนครับ
ใบขลู่จะเป็นต้อง
นี่หรือเปล่า
มันจะออกขมขมเฟื่อนเฟื่อนอะ
อ๋อต้องกินถึงจะรู้ว่ามันผสมอยู่ในนี้
เพราะว่านี้มันจะผสมกันอยู่
อ่ะก็เหมือนยำนี่แหละแต่ใส่ใบขูเข้าไป
ใบขลู่กับผักกระชับ
กับผักกระชับเข้าไป
เป็นของดีของระยองทั้งคู่
มันจะฝาดฝาดเปื่อนๆถ้าจะให้นึกนะเหมือนกินตำกล้วยจะฝานๆแต่ตำกล้วยจะฝานเยอะเกินไปแต่นี่คือนิดนึงก็ให้อารมณ์นั้นอร่อย
อันนี้เป็นเมนูที่ยังไม่ได้ออกในเมนูของร้านนะคะ
เอาละครับ
อันนี้ค่ะทานเลย
นี่ผมเป็นคนกินคนแรกเลย
ใช่
โอ้โห ครั้งแรกในชีวิตกินต้มยำเคยอร่อยอร่อยมากพี่มีเคยแล้วมีใบครูข้าวผัด
โอเค อันนี้คือประแส
ประแส วัตถุดิบนี่มาจากประแสหมดเลย
ใช่ค่ะใช่
ไม่มีนำเข้ามาจากที่อื่น
ใช่ใช่
มีตำแซลมอนด้วย อ๋อนี่แต่ว่าถูกต้องถ้าเป็นตำแซลมอนนี่ไม่ได้มาจากประแสแล้ว ลองข้าวผัดประแสครับนี่และแน่นอน
มีพริกเกลือ
อันนี้พริกเกลือจำได้ครับมาแถวจันทร์ใช่ไหมแถวจันทร์มันก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่แล้วมีความต่างแซ่บเวอร์จริง
ใช่ไหมใช่
เปรี้ยวแบบมะนาว
ใช่
อุ้ยโหถ้าเปรี้ยวงี้ชอบเลย
ใช่ไหม
โอ้โห สะใจมากชอบเลยคือเปรี้ยวโดดไปเลยนะไม่เหมือนซีฟู้ดที่เราชอบนะคือเปรี้ยวไปเลยแล้วเปรี้ยวจี๊ดเหมือนบีบมะนาวใส่ปากอะข้าวผัดประแส แต่ก็คือไม่ได้มีส่วนผสมอะไรของเคย
มีสิคะในข้าวเนี่ยจะใส่เคย
อ๋อใส่เคยด้วย กะปิเคยอะเอาไปทำกะปิแต่เนี่ยไม่ใช่กะปิ
ใช่ ใช่
อ๋อ ครับผม
มันจะมีความหอมนะ
หอมมาก
ใช่ไหม
หอมมากส้มจี๊ดป่ะใส่ส้มจี๊ดป่ะ
จะใส่มะนาว
มะนาวเลยใช่ไหมมันจะโยงเข้าแบบเปรี้ยวจี๊ดอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรไม่โยงเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรมะนาวเลยใช่ไหมมะนาวเลยใช่ไหมแต่ชอบมากเลย มันลงตัวมากเลยแนะนำครับ กินกับพริกเกลือนะครับ พี่หน่องกินข้าวด้วยกันไหมพี่พี่หน่องกินข้าวด้วยกันไหมพี่ พี่หน่องยืนเกรงใจ
ทานเลยทานเลย
ผมมีแค่นี้เหรอ
จริงๆอยากจะมีให้อีกเอานะเอารสแบบนี้เลยนะ
เฮ้ย เอาว่าผมอ่านเจออะไรจี๊ดกุ้งจี๊ด
อะไรนะกุ้งซีดแซ่บเวอร์
กุ้งซีดแซ่บเวอร์ครับ
ชอบไหมอย่างนั้น
ฝากพี่หน่องจัดให้อีกสัก
ได้ค่ะกุ้งซีดเนาะ
โอ้โหขอบคุณมากครับพี่หน่องครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปดูให้อ่ะ
รอครับ รอเมนูต่อไปครับ
อย่าลืมเผื่อเหลือให้ลูกเหลือน้องๆด้วยนะ
ครับผม ครับผม ผมอยากกินเหมือนใส่กะปิเบาๆอ่ะ ทำไมดีอย่างเงี้ยวันเนี้ย แกงคั่วไหวมาละแกงคั่วดีอยู่แล้วแต่เชื่อว่าจากที่ test นะที่นี่เขาชอบแบบเกินเบอร์ดีขึ้นไปอีกอ่ะ จริงด้วย ไม่ได้พูดเล่น
จริงด้วย
จริงด้วย
<laughs> ชอบอ่ะ
เกินเบอร์เขาเกินเบอร์แกงคั่วมันอร่อยอยู่แล้ว แต่ร้านมันน้อยร้านที่ทำให้อร่อยแต่นี่คือ อีกเวลหนึ่งโอ้โหอร่อยหมดเลยครับ อร่อยจนรู้สึกว่า อย่างมันน้อยไปนิดนึงอ่ะ จอเคยปกติจอปูนี่จอเคยครับ
มันเห็นเป็นเคยเลยไหมพี่ข้างใน
ก็เป็นกุ้งเป็นเนื้อกุ้งเคยใช่กุ้งตัวเล็กๆ
ตัวเล็กๆอืม
จอเคย ก็อร่อย ไม่เหมือนปูแล้วก็ไม่ได้แพ้ปูแต่ก็มีความเป็นจออยู่ มีความเป็นจออยู่ ว่ามันกลิ่นเคยเบาๆโอ้ข้าวผัดอยากให้มากินแล้วเนี่ย ของจริง ครั้งแรกยังไม่มีในเมนู เพิ่งคิดสูตรมารีบมาครับเพื่อนๆอันนี้อย่าพลาดสั่งเด็ดขาดประทับใจครับ มาครับเพื่อนๆ มา ระหว่างที่รอเมนูต่อไปเดี๋ยวเรากินข้าวกันครับเพื่อนๆมา หมึกผัดน้ำดำครับก็คือรู้เลยว่าทำไมพี่หน่องไม่จัดให้ตอนแรกเพราะน่าจะเป็นแบบเมนูที่ไหนก็มี
อ๋อใช่
พี่หน่องเขาจะเน้นแบบอะไรที่เป็น signature ของที่นี่แต่ว่ามันต้องลองอ่ะมาทะเลมันต้องประชันกันหน่อยคือหมึกผัดน้ำดำ หมึกผัดน้ำดำ ของพี่หน่องครับ
เดี๋ยวพี่อือหือแรงอ่ะ
เกินเบอร์อีกแล้ว
จริงเหรอ
กระเทียมเจียวเหมือนมีเจียวกระเทียมอะไรเข้าไปอ่ะหอมกระเทียมที่อื่นจะผัดน้ำดำสดๆดำๆใช่ไหมอ่ะไม่เชื่อลองดู
ผม ไม่เหมือนที่อื่นจริงอ่ะ
ใช่หอม
กลมกล่อมเนาะ
คิดว่ากระเทียมเจียว อันนี้ อย่าให้พลาดนะครับถ้าพลาดถือว่าโอ้
เขาเรียกยำอะไรนะพี่ผมลืมชื่อ
ยำผักคลุก
เหรอ
น่าจะใช่น่าจะใช่จำได้อยู่ รีวิวกลับไปดู ย้อนเวลากลับไปดูครับ
นี่ผ้าครูทะเล
ผ้าปูทะเล
ผ้าครูทะเล
อะไรนะ
ผ้าครูทะเล
ผ้าครู
พร่าขู่ทะเล
ผ้าครูทะเล
ใช่
ยำผักครูยำผักครู ก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวาน นะครับก็คือต่อให้แบบเมนูธรรมดาก็ไม่ธรรมดาอยู่ดีเนาะ
ไม่เคยกินเลย
ไม่เคยเหมือนจะเปิดเหมือนเย็นตาโฟแต่ก็ไม่ใช่
เหมือนเย็นตาโฟแห้ง
ใช่ดูสิครับว่าเหมือนเย็นตาโฟไหมกินผักหน่อยเดี๋ยวก็หาว่ากินแต่กับ อุ้ย เปรี้ยวหวาน
เป็นไงพี่เย็นตาโฟไหม
ไม่ใช่เย็นตาโฟเลยเพิ่งจะหวานเมนูแรกแต่ก็ไม่ได้หวานแบบหวานเกิน
อ๋อ
กุ้งแซ่บจี๊ดอ่ะกุ้งนะกุ้งจี๊ดแซ่บเวอร์จะแซ่บขนาดไหน แซ่บเวอร์
<laughs> เย่ กุ้ง จี๊ดแซ่บเวอร์ พี่ครับว่าพี่ชอบอะไรมากที่สุด
อันดับหนึ่งนะของข้าวผัดเลย
อ๋อข้าวผัด
อร่อยจริงๆมันเด่นทุกอันเลยแต่แค่รู้สึกว่าอิ่มแล้วแต่อยากจะกินข้าวผัดกับพริกเกลือเนี่ย
เนี่ยแหละถ้าเราอิ่มแล้วยังอยากกินอะไรก็แสดงว่า
มันผัดแบบแห้งๆติดกระทะกินกระทะไม่ไหม้ใช่ไหมรู้สึกไงไหม
มันหอม
อร่อยก็แต่อย่างดีหมดเลยก็คือครั้งแรกในชีวิต หมดเลยนะยกเว้นหมึกผัดน้ำดำ
หมายถึงว่าเคยกินแล้ว
เคยกินแล้วที่เหลือคือกันนี้กันนี้กันนี้
อืม อ่า
อ่านคั่วกับหมึกไปกินแล้วอ๋ออันนี้ส้มตำ
ส้มตำกระชับทอดเราใช้ตัวเคยแทนกุ้งสด
ส้มตำไปกระชับเนี่ยแหละส่วนเนี่ยตัวน้ำส้มตำก็คือ ใช้เคยอ๋อใช้เคยเป็นตัวโรยหน้ามาลุยครับต้องบอกว่า จริงๆอ่ะ อิ่มแล้วนะแล้วก็แน่นมากแต่ว่าไม่อยากพลาดถ้าเป็นที่อื่นกินไม่ไหวแล้วก็ไม่ไหวนะแต่นี่คือมันเป็นเมนูใหม่หมดเลยอะ พอใหม่ปุ๊บเราก็ เสียดายครับถ้าไม่ได้กินทั้งหมดอะไรเงี้ยมาเพื่อน กลมกล่อมอย่างนี้ เดี๋ยวต้องมีคนพิมพ์บอกว่าเวอร์
<laughs>
มาลองเองครับมาลองเองเลยเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ชวน ดีมากเลย อันนี้
ปลาผัดกะวาน
ปลาผัดกะวาน เราได้ไปเรียนรู้ปลากะวานที่ร้านครัวบัวขาวมาแล้วเราก็เลยรู้จักระดับหนึ่ง สมุนไพรสมุนไพรมันกับข้าวที่อร่อย กะวานชัดเจน กะวานทำงานได้ดีมาก เหมือนปล่อยให้กะวานทำงาน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้เลยครับโอ้โห ดีใจจังเลยมีคนขอลายเซ็นด้วยปกติขอแต่ตอนเบิกเงิน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่ๆครับอร่อยมากเดือดมากแซ่บเวอร์สมชื่อจริงๆก็เราไปรู้ได้ไงมาร์ทเป็นคนหาข้อมูลมา
เจอในเขารีวิวกันในเน็ตอะไรเงี้ยครับ
คือผมอาจจะไปเล่นดนตรีที่จันทร์ทีนี้ก็เลยแบบอยากแวะกินอะไรอร่อยๆก็เลยให้มาร์ทหาร้านอะไรอร่อยๆมานั่งกินกันก่อนไปเล่นดนตรีอย่างเงี้ยมาร์ทก็เจอร้านนี้ผมชอบบรรยากาศทะเลทะเลอย่างนี้ก็เลยเลือกมา สวยมากเลย
โชคดีที่พี่ได้ที่ตรงนี้
สำคัญคืออาหารอร่อยพี่อยู่ตรงไหนก็คนไปครับ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยครับพี่น้องครับที่ทำอาหารอร่อยให้ทานวันนี้
เดี๋ยวเราถ่าย จ้า
นี่นะครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไปพวกเราก็ใช้บริการคุณลุงกลับบ้าน คนมากินที่นี่เยอะไหมลุง
เยอะอยู่ครับ
เยอะไปเป็นร้านดังเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โหถึงว่านะดูจากรสชาติอาหารยังไงก็เป็นร้านดังอยู่แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ติดตามชมกันมาจนจบฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ปั๊มยอดวิวขอกำลังใจให้ไม่หยุดทำครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่คอมเมนต์ว่าอย่าหยุดทำนะเดี๋ยวปั่นยอดวิวให้วันนี้ขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับตึ๊บโป๊ะ ทำงานครับเพื่อนๆได้เวลาทำงานแล้วครับกินอิ่มก็ต้องทำงานไม่ได้กินอิ่มแล้วไปหลับนอนไม่ได้ครับเราต้องให้ความสุขเพื่อนๆตั้งแต่เช้าจรดค่ำถึงเวลาแล้วก็ไป
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่า มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหมหัวใจเลยปั่นป่วน คิดถึงคนงามเมืองกาญจนบุรีคิดถึงคนดีหัวใจของพี่เรียกหาคุณแม่จะว่าไม่น้อแต่พี่จะขอขวัญตาจะยกกันมากไปหา ที่กาญจน บุรี ฮาโอฮาโอลืมหูสิบลืมหูสิบฮาโอฮาโอลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 ยกมือขึ้นมาสูงๆเซิร์ฟเจ หัวใจไอห้องดังว่าโด่ดิดง